ในวันนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เดินทางมาเปิดการสัมมนาการส่งเสริมอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ 22 สาขาอาชีพระดับภาคที่จังหวัดราชบุรีที่กำลังที่จะเตรียมขยายพื้นที่ที่จะจ่ายค่าแรงงานขั้นต่ำ 300 บาทให้กับแรงงานที่มีฝีมือค่ะ ในวันนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เดินทางมาเปิดการสัมมนาการส่งเสริมอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ 22 สาขาอาชีพระดับภาคที่จังหวัดราชบุรีที่กำลังที่จะเตรียมขยายพื้นที่ที่จะจ่ายค่าแรงงานขั้นต่ำ 300 บาทให้กับแรงงานที่มีฝีมือค่ะ ที่ห้องกัลประพฤกษ์โรงแรมเวสเทิร์นแกรนด์นายพเดิมชัยสะสมทรัพย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดการสัมมนาการส่งเสริมอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ 22 สาขาอาชีพระดับภาคโดยมีนายแพทย์สมเกียรติฉายะศรีวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานนายสุเทพ โกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนายณทินทร์ศรีสันพางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีและกลุ่มผู้ประกอบการรวมทั้งแรงงานจากสถานประกอบกิจการต่างๆกว่า 500 คนคอยให้การต้อนรับและเข้าร่วมการสัมมนาเพื่อให้เกิดความเข้าใจและมีแนวทางในการปฏิบัติที่สอดคล้องกันระหว่างผู้ประกอบการและแรงงาน โดยนายประเดิมชัยสะสมทรัพย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวภายหลังจากการเปิดการสัมมนาว่าสำหรับการส่งเสริมให้มีการจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาทตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ให้หาเสียงไว้นั้นซึ่งได้มีการจัดลำดับจังหวัดนำร่องไว้ 7 จังหวัดซึ่งได้แก่กรุงเทพ นนทบุรี สมุทรปราการ นครปฐม ภูเก็ต สมุทรสาคร และปทุมธานีโดยจะเริ่มในวันที่ 1 มกราคม 2555 นี้ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2551 แต่ในส่วนของจังหวัดอื่นๆนั้นโดยเฉพาะที่จังหวัดราชบุรีก็ยังเป็นอีกจังหวัดที่จะต้องมีการขยายการจ่ายค่าแรงงานขั้นต่ำในลำดับต่อไป ซึ่งในปัจจุบันจังหวัดราชบุรีนั้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำจะอยู่ที่ 180 บาทต่อวันมากกว่าจังหวัดพะเยาที่มีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 159 บาท ส่วนจังหวัดที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงสุดจังหวัดภูเก็ต 221 บาทต่อวันซึ่งถือว่าจังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดที่อยู่ในระดับกลางที่จะต้องได้รับการพิจารณาแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนและการพัฒนาฝีมือแรงงานให้เป็นที่ยอมรับและผลที่ตามมาก็คือเรื่องของสินค้าที่มีคุณภาพทางกระทรวงแรงงานจึงได้มอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นแม่งานหลักในการที่จะหาแนวทางในการยกระดับคุณภาพฝีมือแรงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งระบบ โดยให้ดำเนินการทั้งในส่วนของการฝึกอบรมทักษะความสามารถคุณภาพตลอดจนความมีวินัยในการทำงาน และให้เป็นที่ยอมรับในตลาดแรงงาน ก็จะทำให้ได้รับการคุ้มครองอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ และเมื่อทำงานไปได้ระยะหนึ่งแล้ว ลูกจ้างเหล่านั้นสามารถที่จะพัฒนาฝีมือตนเองให้ได้มาตรฐาน รวมทั้งผ่านการทดสอบการทำงานตามระดับทักษะฝีมือ ก็จะได้รับการปรับค่าจ้างขึ้นไปเรื่อยๆ ตามมาตรฐานฝีมือ ส่วนแรงงานต่างด้าวนั้นจะมีกฎหมายที่แยกย่อยออกไป ซึ่งคงต้องดูฝีมือรวมทั้งความสามารถมาประกอบด้วย จึงจะเข้าข่ายในการจ่ายค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำตามที่รัฐบาลประกาศไว้
ซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ระดับหนึ่งครับ ระดับหนึ่ง จำกัดช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมระดับกันช่างเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ บริษัทสยามอุตสาหกรรมเกษตรอุตสาหกรรมระดับหนึ่งครับ
นุสรณ์นะครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านปลัดกระทรวงแรงงาน โดยเฉพาะท่านรองประธานอุตสาหกรรมนะครับแห่งประเทศไทยก็ให้เกียรติมา ท่านประธานนั้นได้พยายามผลักดัน ได้พยายามช่วยเหลือว่าเราได้ผลักดันตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 ภาพทั้งสองฝ่ายทั้งลูกจ้างและนายจ้าง
เอาละครับเราจะนับถอยหลังจาก3 2 1นะครับพร้อมกันนะครับ3 2 1เฮ้ย โอเคนะครับแม่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอเรียนเชิญทุกท่าน